สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำเงาะ ครึ่งลูกนะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้ ริบบิ้น ลูกเงาะนะคะ ใช้ความยาว 23 นิ้วครึ่ง 4 เส้นเบอร์ 2 นะคะ ส่วนที่ทำเปลือกเงาะก็จะเป็นริบบิ้นสีแดง ความยาว 8 นิ้ว ตัดทั้งหมด 8 เส้น ทำปลายแหลมไว้แบบนี้ทั้ง2ด้านนะคะ แล้วก็มีเหรียญมีกรรไกร เริ่มทำลูกเงาะกันก่อนนะคะ ลูกเงาะใช้ริบบิ้น ยี่ห้อระฆังสีขาวนมนะคะ ตั้งฐาน 4 ก่อนนะคะ เส้นแรกตั้ง เส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่างค่ะ แล้วก็เส้นที่ 4 คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วง ได้ฐาน 4 แล้วจากนั้นทำฐาน 8 ค่ะ พับทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้นนะคะ ด้านบนทะแยงลง แล้วก็บนซ้าย ทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นค่ะ ก็จะได้ฐาน 8 จากนั้นหยิบขึ้นมา 4 เส้นค่ะ 1 2 พัดไป 3 พัดไป แล้วก็ 4 ค่ะ พัดไป ใช้มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหยิบไว้ ขวาแรกปล่อยลงค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทน ปล่อยลงอีกนะคะ หยิบขึ้น ก็ขยับ ค่อยๆขยับ ปล่อยลงหยิบขึ้นสลับกัน ปล่อยลง เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ พอหยิบขึ้นมาด้านบนก็จะมี4เส้นเหมือนเดิม ด้านล่างมีปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นห่วงแบบนี้นะคะ เราก็ขยับนิดนึง สอดปลายริบบิ้นกัน 4เส้นนี้ เส้นขวาแรกปล่อยลงก่อน เส้นถัดมาค่ะ เข้าห่วงแรก ออกห่วงแรกเลย เส้นที่3 เข้าห่วงแรกแล้วออกห่วง2 สอดลอดเบี่ยงมา แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2 ออกห่วง3 สอดลอดไปเลย จากนั้นก็ ดึงริบบิ้นให้กระชับเลยค่ะ ถ้าจะใส่เหรียญก่อนนะคะ ใส่ขั้นตอนนี้ก่อน แล้วค่อยดึงให้กระชับ แต่ถ้าใส่ทีหลังก็ ดึงให้กระชับได้เลยค่ะ ดีแล้วก็พลิก กลับด้านนะคะ พลิกกลับด้านเราจะทำการ พาด4ค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้น นับไป1 2 3 4แล้วก็พาด ใช้นิ้วชี้หนีบไปค่ะ เส้นถัดมานะคะนับไป1 2 3 4แล้วก็พาด1 2 3 4พาด เส้นสุดท้ายค่ะพาดทั้งหมด4เส้นอันนี้ก็มีด้านบน4เส้นแล้วก็พาดไปเลย เหลือด้านบน4เส้นนะคะ เส้นนี้เราเอามาเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดเนี่ยค่ะสอดลงไปเลย เส้นถัดมา เข้าห่วงแรกออกห่วง2ถัดมาอีก1เส้น เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ผ่านห่วง3แล้วออกห่วง4สอดลอดมาเลย จากนั้นดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงกระชับดีแล้วนะคะเก็บริบบิ้นกันนับ1 2 3แล้วก็สอดตรงๆเลย ขยับเก็บเรียงไป พลิกกลับด้านมานะคะเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบนับไป1 2 3 4นะคะแล้วก็สอด สอดลอดไปค่ะ เรียงเส้นไปเลย ริบบิ้นที่เหลือนะคะตัดทิ้ง ทีนี้เรามาทำเปลือกเงาะกันนะคะ ใช้ริบบิ้นสีแดง8เส้น คว่ำ ด้านท้ายขึ้นมานะคะ ด้านที่นูนกว่าจะเป็น ด้านเนื้อเงาะ ใช้ริบบิ้นสอดไปค่ะ นับไป1 2 3แล้วก็สอด เหลือปลายไว้นิดนึงค่ะ ก็สอดเรียงเส้นไป ไม่ต้องติดกระดาษกาวสองหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่น สอดกลับไปกลับมามันก็อยู่ตัวค่ะ ไม่ต้องติด เสียเวลา นี่ค่ะ ครบ 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็ พลิกกลับด้านขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้คว่ำลงค่ะ หยิบขึ้นมา 1 เส้นตรงหน้าเรานี้นะคะ แล้วก็พับขึ้นเลย นี่นะคะ หยิบพับยกขึ้นแบบนี้เลย ยกแล้วกดให้เป็นรอยเลยนะคะ แล้วดูแนวตามนี้ เส้นนี้ สีขาว แล้วก็ขยับไป ขยับไปลอดบนเส้นสีแดงนี้นะคะ ที่เราเหลือปลายไว้ ลอดไปด้านบนนะคะ ถ้าลอดด้านล่างมันจะไม่ทะลุนะคะ ลอดไปเลย มันก็จะไปออกฝั่งตรงข้าม 1 2 3 3 ช่องเหมือนเราเก็บริบบิ้นนะคะ ดึงไปแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ทำแบบนี้ทุกเส้น ดูแนวให้มันเสมอกัน แล้วก็ แนวเบี่ยงให้มันตรงเส้นริบบิ้นนะคะ แล้วก็ สอดด้านบน ฝั่งนี้ใช้นิ้วกลางช่วยกด ค่ะ ริบบิ้นจะได้โผล่ง่ายๆ 4 เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เส้นที่ 5 เส้นที่ 5 มันจะมีริบบิ้นซ้อน 2 ชั้น เพราะมีริบบิ้นที่สอดมาจากฝั่งนี้ ซ้อนกันอยู่นะคะ เราจะใช้เส้นด้านในนะคะ ด้านนอกมันจะสั้นกว่า ทำเหมือนเดิม ครบ 8 เส้นแล้วค่ะ ทีนี้เราจะทำอีก 1 ชั้นนะคะ ริบบิ้นโผล่มา 8 เส้นแบบนี้ปุ๊บ เราก็ทำเหมือนเดิมเลย คว่ำลง แล้วก็ บิดริบบิ้นขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ ให้เสมอกับเส้นแรก ที่ทำไปนะคะ แนวขอบอันแรกเนี่ยค่ะ ก็ขยับไปเหมือนเดิมสอดได้เลย ฝั่งนี้ก็ใช้นิ้วกลางช่วยกด ได้4เส้นนะคะ เส้นที่5เหมือนเดิม ก็จะมีปลายริบบิ้นตรงนี้โผล่มา แล้วก็ใช้เส้นด้านในนะคะ ครบแล้วค่ะ ปลายริบบิ้นที่เหลือเราก็ตัดทิ้ง ทีนี้เรามาตกแต่งเป็นขนเงาะกันนะคะ ตรงนี้ เราจะตัดแหลมๆ ตรง ขอบด้านนอกชั้นที่2นี้นะคะ แล้วก็ตะแคงขึ้นมา แล้วเอียงกรรไกร ให้เป็น ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ตัดไป2ครั้ง ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ตัดวนไปแนวเดียวกันก่อนให้เสร็จทีเดียว ทีนี้ฝั่งที่2ค่ะ ฝั่งซ้ายเราก็ทำเหมือนกัน ได้แล้วค่ะ เงาะ ที่การใส่เหรียญนะคะ เราก็คว่ำลง แล้วก็เอาเหรียญสอดลอดเบี่ยงแบบนี้ได้เลย